สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ Single Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2564 เรามาถึงผู้ที่เกิดวันศุกร์กันแล้วนะคะ มาดูนะคะว่าช่วงปักษ์แรกตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคม ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะมีไหมตัวเลขนำโชคคือเลขอะไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพเอาไว้หารายได้เสริม มาดามเปิดสอนลูกเต๋า Oracle ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวง สามารถเรียนได้ตลอดชีพเลยนะคะ ค่าเรียนถูกมากค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงปักษ์แรกนี้จะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นมาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันศุกร์ทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ มาดูกันนะคะว่าโดมิโนจะบอกว่าการงานการเงินความรักของผู้ การงานการเงินความรักสุขภาพนะ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างไร 88 66 36 09 72 นะคะ มาดูตัวเลขนำโชคเราจะให้ทั้งหมด 5 หมายเลข มาดามให้เป็นวิทยาทานนะคะ ตัวเลขนำโชค 5 หมายเลขเนี้ย ใครที่ไม่ชอบการเสี่ยงโชค คุณสามารถเอาเลขเนี้ยไปประกอบในการดำเนินชีวิตที่ต้องทำอะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขนะคะ หรือว่าจะต้องไปซื้อรถหรือซื้อทะเบียนรถหรือซื้ออะไรที่มันต้องใช้ตัวเลข หรือทำอะไรที่มันจะต้องมีตัวเลขกำหนด เลขเหล่านี้จะเป็นช่วงเป็นเลขนำโชคของคุณในช่วงปักแรกนี้นะคะ ก็มีเลขตัวเลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์มี 9 1 0 6 3 91063 นะคะ ตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เนาะ มาดูกันนะคะว่าในช่วงปักษ์แรกนี้ผู้ที่เกิดวันศุกร์เองอย่าใจร้อนนักนะคะ อย่าใจร้อนมากนักในช่วงนี้นะคะ คุณอาจที่จะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าหงุดหงิดง่าย อารมณ์เสียง่าย แล้วก็ใจร้อนโมโหใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลไปสักนิดนึง หรืออาจที่จะทำอะไรเนี่ย สุ่มเสี่ยงนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรแบบกล้าได้กล้าเสียใจนักเลงมากเกินไป เพราะฉะนั้นน่ะอย่าทำอะไรด้วยการใช้อารมณ์ มันจะหรืออย่าใช้คำพูดอะไรที่มันรุนแรง รู้จัก อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ หรือว่ารู้จักมีการยืดหยุ่นของชีวิตแหละนะคะ คนเราเนี่ย ถ้าเราทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตน ทำตัวนิ่งๆเฉยๆ ถึงแม้ว่าใครจะมองว่าแพ้ แต่จริงๆเราไม่ได้แพ้ก็ได้นะ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เองเป็นช่วงของการที่เรียกว่าในช่วงปักแรกเนี่ย เป็นช่วงของการที่ทำอะไรแบบ เอาจริงเอาจังมุ่งมั่นนะคะ แต่อาจจะอารมณ์ร้อนไปหน่อย วู่วามไปสักหน่อย หรือบางทีตัดสินใจรวดเร็วเกินไปไม่ไตร่ตรองให้รอบคอบ แต่ถ้าลองคิดจะทำอะไรแล้วเนี่ย มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายกับสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่จะทำ ดังนั้นมันก็จะส่งผลทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้สิ่งที่คุณคาดหวังจากการมุ่งมั่นของคุณเนี่ยได้มาอย่างแบบว่าไม่คาดฝัน หรือบางทีถ้าคุณใช้ความใจร้อนมากเกินไป อารมณ์เสียมากเกินไป ไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ ก็จะทำให้คุณเนี่ยหลุดจากสิ่งที่คุณคาดหวังได้อย่างไม่คาดฝันได้ด้วยเช่นกัน อย่างเช่นอาจจะมีการ หลุดออกจากตำแหน่ง หลุดออกจากที่ทำงานตกงานได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณจะทำตัวและประพฤติตนแบบไหน ถ้าคุณประพฤติตนแบบใจร้อน คุณมีโอกาสที่จะตกงานได้นะคะ โอกาส เรื่องที่ทางลบเนี่ยมันมีมากกว่าทางบวก เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาหาพลังบวกเข้าตัวกันดีกว่านะคะ เพราะว่าในที่นี้มองว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เองเนี่ย เป็นช่วงอารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายหัวเสียง่าย หรือจะเป็นเพราะว่าอากาศมันร้อนเกินไปหรือเปล่า เราถึงหัวเสียได้ง่าย หรืออาจจะเป็นภาวะเศรษฐกิจที่มันแบบว่าย่ำแย่ทำให้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าอะไรที่มันเข้ามากระทบสักนิดสักหน่อยเนี่ยมันก็จะทำให้เราทนไม่ค่อยได้เกิดขึ้นได้นะคะ ทีนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เองเนี่ยเรื่องหน้าที่การงานนะคะ เป็นช่วงของการที่ สำหรับใครต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับใครที่ทำอาชีพสีเทาๆหรือทำอาชีพเกี่ยวกับงานกลางคืนนะคะ งานกลางคืนตอนนี้มันมีปัญหาแน่นอนแหละสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เนาะเพราะว่าใครที่เคยทำเกี่ยวกับสถานบันเทิง เกี่ยวกับอาชีพสีเทาๆช่วงนี้มีปัญหาเพราะว่า โควิดมันทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ ดังนั้นน่ะ มันก็มีเกณฑ์ของการที่บางทีถ้าใครทำอะไรเกี่ยวกับสถานที่อโคจร คุณก็อาจที่จะต้องเลิกนะคะ อาจจะต้องเลิก อาจจะต้องเจ๊ง อาจจะต้องพังเกิดขึ้น แต่ถ้าใครทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง เทาๆ ก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะคะ ช่วงนี้ต้องให้ระมัดระวังอาจจะ เกิดมีเรื่องเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นอาชีพเสี่ยงๆต้องให้ระวังนะในช่วงนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์แต่ถ้าใครที่ทำอาชีพที่ปกติทั่วไปธรรมดาแล้วเนี่ยก็เป็นช่วงที่อย่างที่มาดามบอกในตอนต้น อย่าใช้อารมณ์ใช้เหตุผลให้เยอะๆ จะส่งผลทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้อะไรมาอย่างฟุกๆ ได้อะไรอย่างไม่คาดคิด หรือประสบความสำเร็จได้อย่างไม่คาดคิดได้ด้วย แต่ถ้าใจร้อนใช้อารมณ์อาจจะหลุดจากตำแหน่งได้ด้วยเช่นกัน มาดูถึงรายได้นะคะ รายได้สำหรับผู้ที่เกิดวัน ฝนตกหนักมากเลย เสียงดังมากเลยนะคะ อ่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เรามาดูรายได้ รายได้ของคุณเป็นยังไง รายได้ถือว่าดีนะ มีโอกาสที่จะเข้ามาได้ แต่เพียงแต่ว่าในที่เนี้ยมาดามมองนะคะว่ารายได้ของคุณถึงจะดีก็จริงมาได้โดยเสน่หาได้จากลูกค้าเก่าๆเดิมๆก็จริง แต่ว่าในที่เนี้ยรายได้ยังมีการติดขัดอยู่นะ จากการที่ว่าคุณอาจจะใช้จ่ายเติบเกินไป หรือในที่นี้มันอาจจะเชื่อมโยงมาจากอันเดิมที่เรียกว่าเราเข้าไปข้องเกี่ยวกับภาวะของการที่ทำอาชีพสีเทาๆไหม คุณอาจที่จะหรือบางคนเนี่ยอาจที่จะไปติดการพนันหรือเปล่า ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะ ถ้าคุณมีเกณฑ์ของการติดการพนันเกิดขึ้น หรือชอบอาชีพที่เสี่ยงๆอาจจะคิดว่าเดี๋ยวนี้คนชอบพูดว่า เอ้ยอาชีพเสี่ยงๆเนี่ยหรือว่าทำเนี่ยเขามีออนไลน์ที่เล่นเว็บออนไลน์อะไรพวกนี้คุณระวังนะ ตรงนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวได้โดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้มากๆ เพราะฉะนั้นรายได้ของคุณอ่ะมันมีเกณฑ์ของการที่ยังมีรายได้ที่มีคนช่วยเหลือสนับสนุน แต่ก็ยังมีรายจ่ายที่น่ากลัวอยู่นะ แล้วรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นรายจ่ายที่เรียกว่าทำให้คุณเป็นหนี้นอกระบบได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นหนี้แบบหนี้สินระยะยาวต้องระมัดระวังนะ การที่ตัดสินใจไม่ดีจะทำให้คุณเป็นแบบนี้เกิดขึ้นได้ ทีนี้มาดูถึงเรื่องความรักสำหรับคนโสด ความรักของผู้ที่เกิดวันศุกร์บอกได้เลยว่าเป็นช่วงเสน่ห์แรงนะคะ เป็นช่วงของคนที่มีเสน่ห์แรงดังนั้นน่ะจะเจอคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามาแล้วจะพัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็ว เข้ามาดูแล take care มา support ชีวิตคุณได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะสำหรับใครที่โสดอยู่แล้วอยากจะมีคู่นะคะ เปิดใจนะคะ เปิดใจยอมรับ แล้วคุณก็จะได้เจอคนที่ดีๆ เข้ามา support ชีวิตคุณให้คุณเนี่ยได้รับความ สะดวกสบายได้รับความสุขได้ แต่สำหรับใครที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วนะคะ ช่วงนี้ถือว่าความรักของคุณดีอยู่ แล้วก็มีการที่ว่าช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เติมความรักให้กันทุกวันวันละนิดวันละหน่อยนะคะ มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าเขาเรียกว่า คนมองแล้วอิจฉาล่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะ ความรักของคุณถือว่าดีนะคะ ในช่วงนี้ ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพ สุขภาพสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ต้องระวังการติดเชื้อนะคะ ติดเชื้อทางอากาศ โดยเฉพาะเรื่องโควิดก็ต้องให้ระวังมากๆหน่อยนะ อย่าประมาท อย่าคิดว่าฉีดวัคซีน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ฉีดวัคซีนแล้ว แต่มันมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าบางคนเพิ่งฉีดเข็มเดียว บางคนรอการฉีดอยู่ หรือบางคนประมาทชะล่าใจ ฉันฉีดครบ2เข็มแล้ว วัคซีนไม่ได้คุ้มครองคุณ 100% นะคะ วัคซีนคุ้มครองคุณแค่เพียง 50% เท่านั้น ดังนั้นน่ะ สิ่งที่จะคุ้มครองและดูแลตัวคุณได้ดีที่สุดคือตัวคุณเอง อย่าประมาท อย่าชะล่าใจ เพราะมีเกณฑ์ที่จะได้ติดเชื้อหรือเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้รับโรคแปลกๆใหม่ๆที่จะเข้ามาเนี่ย คุณอาจมีเกณฑ์ที่จะไปรับเชื้อเขาได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นระมัดระวังตัว ควบคุมดูแลตัวเองให้ปลอดภัย พยายาม ใครกลัววัคซีนอย่ากลัวนะมาดามเนี่ย ใจจดใจจ่อรอฉีดอยู่เลย ยังไม่ได้ถึงกำหนดมาดามสักทีนึงนะคะ เดือนกรกฎานี่แหละ มาดามน่าจะต้องได้ฉีดแล้ว เพราะว่าเขาเลื่อนออกไปอ่ะ เลื่อนเกณฑ์ของมาดามเนี่ยคือวันที่6กรกฎาคม แต่มาเลื่อนออกไปก็น่าจะขอให้อยู่ในเดือนกรกฎาคม เพราะมาดาม ลงสอน เปิดสอนนะ เปิดคอร์สสอนเดือนสิงหา ขอให้ได้ฉีดวัคซีนก่อน ไม่งั้นไม่อยากสอนเลย ไม่อยากออกข้างนอกนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องโชคลาภ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์บอกได้เลยว่าลาภลอยมีโอกาสมีน้อยมาก แต่ถามว่ามีไหม มีเหมือนกันแต่ไม่มากนักนะคะ อย่าไปเสี่ยงนะคะ อย่าไปเสี่ยงเยอะ อย่าไปทุ่มมาก แต่สำหรับใครที่ฉันอดไม่ได้ ฉันจะต้องซื้อ ฉันชอบอ่ะ คุณก็ซื้อได้ แต่เอาแค่พอหอมปากหอมคอ เพราะมีเกณฑ์ของการมีลาภลอย แต่เพียงได้แค่เพียงสนุกสนุกเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ดวงของคุณในที่นี้บอกว่าลาภลอยของคุณมาจากเรื่องงานนะคะ มาจากเรื่องงานที่จะได้รับการสนับสนุนจากคนต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไปแล้วจะทำให้ช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่เกื้อหนุนคุณให้คุณได้รับความสะดวกสบาย ดังนั้นสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เองมีเกณฑ์ของการที่จะได้รับโชคลาภจากเรื่องการงานมากกว่า คุณจะต้องกระตือรือร้น คุณจะต้องเหนื่อย คุณจะต้องเสียเหงื่อนั่นแหละ ถึงจะได้มานะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าการรับพลังบวกนะคะ การรับพลังบวกของผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ย ควรที่จะทำยังไงเพื่อให้ชีวิตราบรื่น เพื่อให้หน้าที่การงานดี การเงินดีนะคะ ไม่มีอะไรติดขัด ในช่วงนี้จริงๆแล้วมันก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่จนทีเดียว อ้อ อีกอย่างหนึ่งที่ผู้ที่เกิดวันศุกร์ต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุจะมีเกณฑ์ของการเลือดตกยางออกระวัง ตรงศีรษะนะคะ ตรงศีรษะเนี่ยต้องให้ระวังว่าบางทีอาจจะมีของหล่นจากที่สูงลงมาใส่หัวเราได้นะคะ อาจจะมีหัวแตกเกิดขึ้น หรืออาจที่จะไม่ถึงขั้นแตก หรือบางทีถ้าเกิดว่าตรงศีรษะเราเนี่ยมันมีทั้งหน้านะคะ มีทั้งหน้า มีทั้งตา มีทั้งฟัน มีทั้งปากรวมกันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นใครที่มีเกณฑ์จะไปถอนฟันไปถอนซะ ใครจะไปขูดหินปูนรักษาเหงือกไปขูดซะ หรือใครกำลังมีเกณฑ์ของการจะศัลยกรรมใบหน้า จุดใดจุดหนึ่งบนใบหน้าไปทำซะ เป็นการแก้เคล็ดตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมถึงวันที่15กรกฎาคมถือว่าแก้เคล็ดกันไปนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้มีเกณฑ์ทำเหล่านี้เลย ก็ถ้าเกิดคุณมีฟันผุอยู่ในปากคุณก็ไปถอน ถ้าเกิดไม่มีคุณก็ไปขูดหินปูน แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำมาหมดแล้วช่วงวันที่1ถึงวันที่15กรกฎาคม คุณควรไปบริจาคเลือด ถ้าไม่บริจาคเลือดก็ไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพนะคะ จะได้เพราะมันมีเกณฑ์เรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้น สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ สวดมนต์แล้วนั่งสมาธิแผ่ผลบุญให้กับสรรพสัตว์แล้วถวายผลบุญให้กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพทุกๆองค์ที่ปกปักรักษาตัวเรานะคะ แล้วก็ แบ่งผลบุญให้กับผู้มีพระคุณบุพการีที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วค่อยอุทิศให้กับ เจ้าอุทิศให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วเจ้ากรรมนายเวรของเรานะคะ แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางที่เราพักอาศัยอยู่ เจ้าที่เจ้าทางที่เราทำงานอยู่ จะได้ทำให้หน้าที่การงานของเราไหลลื่น ไม่มีอุปสรรคเจ้าที่เจ้าทางจะได้ช่วยส่งเสริม ใครที่กำลังมีอุปสรรคกำลังมีปัญหาอาจจะหลุดออกจากตำแหน่ง อาจจะหลุดออกจากที่ทำงานได้ เจ้าที่จะได้ช่วยล้างเอาไว้ไม่ให้หลุดออกไปได้ง่าย ๆนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เองเนี่ยควรทำบุญด้วย กรรไกรนะคะ กรรไกรที่ตัดเล็บแล้วก็มีดโกนหนวดใส่เนี่ยอย่างละชิ้นลงไปในตอนใส่บาตรนะคะ ในช่วงเนี่ยวันที่1ถึงวันที่15แล้วก็ทำนมนะคะ นมสัก6กล่อง เป็นการที่เรียกว่าทำให้ชีวิตเราอ่ะ กรรไกรที่ตัดเล็บอะไรพวกนี้มันเป็นของมีคมจะได้ตัดสิ่งที่ไม่ดีออกไป ตัดอุปสรรคต่างๆออกไป เราจะได้เหลือแต่สิ่งที่ดีๆไว้เวลาที่เราทำบุญกรวดน้ำเราควรที่จะ อธิษฐานในสิ่งที่ดีๆนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ออกไปจากชีวิตเราเหลือแต่สิ่งที่ดีๆไว้ เหลือแต่ความเจริญรุ่งเรืองให้กับเราไปเติมน้ำมันตะเกียงเพิ่มเติมด้วยนะคะ จะได้ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยพบทางสว่างเกิดขึ้นนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครกลัวเกี่ยวกับการที่จะติดเชื้อติดอะไร ให้คุณโอนเงินไปทำบุญที่วัดพระบาทน้ำพุก็ได้นะคะ เพราะว่าวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยเป็นการช่วยเหลือผู้ที่ติดเชื้อโรคเอดส์นะคะ หรืออาจที่จะไปโอนเงินไปช่วยกับพวกสุนัขจรจัดแมวจรจัดที่เจ็บป่วยก็ช่วยตรงนั้นได้นะคะ เอาตรงนั้นไปช่วยเงินตรงนั้นได้ก็ ได้ด้วยนะคะ แก้เคล็ดตรงนั้นได้ ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างนะ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เอาตามกำลังทรัพย์ของคุณนะคะ จะได้ส่งผลให้ชีวิตคุณไหลลื่นดีขึ้น อย่าลืมกล่าวขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรทุกวันทุกวันนะคะ แล้วก็อโหสิกรรมต่อผู้ที่เคยล่วงเกินคุณทำให้คุณเจ็บแค้นทำให้คุณโกรธใครที่เคยสาปแช่งคนไว้ก็อย่าลืมว่าท่องบทที่ ถอนคำสาปแช่งซะชีวิตคุณจะได้ไม่มีอะไรติดขัดเกิดขึ้นมาดามก็เคยนะตอนเราวัยรุ่นตอนเราที่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้ โกรธขึ้นมาเราก็มีการแช่งเกิดขึ้นพอเรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมาดามท่องบทถอนคำสาปแช่งไปประมาณ3รอบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็ถือว่าเราแล้วเราก็ไม่เคยไปติดใจสนใจมองเขาอีกเลยไม่เคยสนใจเขาว่าเรียกว่าชีวิตเขาก็ดำเนินไปตามทางของเขาชีวิตเราก็ดำเนินไปตามทางของเราต่างคนต่างอยู่ จากนั้นน่ะมันจะเป็นยังไงนั่นมันเรื่องของเขาไม่ได้เกี่ยวกับเราแล้วถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็คือเจ้ากรรมนายเวรของเขาไปเล่นเจ้ากรรมนายเวรที่เขาเคยไปทำอะไรกับใครไว้เล่นงานเขาเองซึ่งไม่เกี่ยวกับเรานะคะเพราะฉะนั้นน่ะอย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไปอาฆาตใครนานจนเกินไปทำให้ใจเราเป็นทุกข์ด้วยก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์แล้วนะคะพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ